มีใครเคยรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนดวงซวยที่สุดในโลกบ้างไหมครับ ถ้าเคย ผมขอแนะนำให้รู้จักกับสมชาย สมชายคือศูนย์รวมแห่งความซวยของมวลมนุษยชาติ ถ้าเขาซื้อหวยเลขที่ออกคือเลขข้างๆ ถ้าเขากางร่ม ฝนจะหยุดตกทันทีที่ถึงที่หมาย และถ้าเขาต่อแถวซื้อของ แถวของเขาจะขยับช้าที่สุด เสมอ และแล้ววันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันที่ซวยที่สุดและวันสุดท้ายในชีวิตของเขา สมชายในวัย สามสิบ ปีก็จบชีวิตลงอย่างไม่น่าจดจำนัก เขาแค่เลื่อนเปลือกกล้วยที่ตัวเองเพิ่งโยนทิ้งไปเมื่อ ห้า วินาทีก่อน ใช่ครับ แค่นั้นเลย สมชายลืมตาขึ้นมาอีกครั้งในห้องสีขาวโพลนที่สว่างจ้าจนแสบตา ไม่มีทุ่งดอกไม้ ไม่มีแม่น้ำสวยใส มีแต่โต๊ะทำงานยาวเหยียดเหมือนออฟฟิศขนาดใหญ่ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ตรงหน้าของเขามีชายในชุดสูทสีขาวบริสุทธิ์ ผมสีทองอาราม มีห่วงเรืองแสงบางๆ ลอยอยู่เหนือหัว ที่สำคัญคือบนใบหน้าของเขามีแววตาของคนทำงานหนักจนไม่ได้นอนมาสามคืน ยินดีต้อนรับสู่ปรโลกคุณสมชาย ชายคนนั้นพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ผมคือท่านสวรรค์พิบาล เป็นหัวหน้าแผนก เอ่อ ที่คุณกำลังจะไปทำ สมชายยังคงงนงง เดี๋ยวนะครับ ผมตายแล้วเหรอ แล้วที่นี่คือสวรรค์ ทำไมดูเหมือนสำนักงานสรรพากรจัง ท่านสวรรค์พิบาลถอนหายใจยาว เนื่องจากคุณเสียชีวิตก่อนกำหนดโดยอุบัติเหตุที่ เอ่อ ค่อนข้างน่าอับอาย ทำให้ดวงจิตของคุณยังไม่พร้อมจะไปเกิดใหม่ และตำแหน่งบนสวรรค์ชั้นฟ้าก็เต็มหมดแล้ว แต่โชคดีมีตำแหน่งว่างอยู่พอดี ว่าแล้วเขาก็พาสมชายเดินไปที่โต๊ะทำงานตัวหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่มุมสุดของห้อง บนโต๊ะมีหูฟังแบบโบราณกับหน้าจอใส ๆ ที่มีข้อความวิ่งผ่านตลอดเวลา นี่คือแผนกรับเรื่องร้องเรียนและคำขอพรจากมนุษย์ หรือเรียกสั้นๆว่าแผนกรับบน หน้าที่ของคุณคือรับฟังเสียงจากโลกมนุษย์ จัดหมวดหมู่แล้วส่งต่อไปยังแผนกที่เกี่ยวข้อง แผนกที่เกี่ยวข้อง สมชายทวนคำ ใช่ แผนกโชคลาภ แผนกปาฏิหาริย์ แผนกภัยพิบัติ แผนกจัดสรรคู่ครอง เรามีทุกอย่าง แต่จำกฎเหล็กไว้ให้ดีนะสมชาย ท่านสว่างพิบาลชี้หน้าเขา หน้าที่ของเราคือ รับฟังและส่งต่อ ห้าม ห้ามเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือตัดสินใจแทนเด็ดขาด เข้าใจไหม สมชายพยักหน้ารับอย่างไม่เต็มใจนัก และแล้วการทำงานในปรโลกของเขาก็เริ่มต้นขึ้น